สวัสดีครับ The System นะครับ ทุกวันนี้พอเรามีโลกอินเทอร์เน็ตมีช่องทางการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์ทุกช่องทางทำให้โลกดูกว้างนะครับ แต่จะดูแคบลงในทันทีและเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้มากขึ้น แต่ก็ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ที่สุดทึ่งนะครับ สุดเจ๋งที่เรานั้นยังไม่สามารถที่จะไปพบเจอกันอีกเช่นกันนะครับ มีหลากหลายเต็มไปหมดนะครับ ทุกคนก็ดูแล้วก็ต้องบอกว่าต้องไปเจอสถานที่แห่งนี้ด้วยตนเองกันแล้ว และสำหรับใน EP ที่ 1 นี้นะครับ The System ก็จะพาทุกท่านนั้นไปเจอกับสถานที่ที่อันตรายที่สุดในโลก เราจะพาทุกคนไปดูว่าในโลกแห่งนี้ยังเหลือสถานที่ที่อันตรายหลงเหลืออยู่ไหมและมีสถานที่ใดบ้าง และทุกคนนั้นจะต้องติดตามไปดูด้วยตาตนเองหรือไม่ไปกันเลย สถานที่ที่หนึ่งนะครับ ทะเลสาบnatron นะครับทะเลสาบที่อันตรายที่สุดในโลก ตั้งอยู่ในทวีปแอฟริกานะครับประเทศแทนซาเนียนะครับ ทะเลสาบแห่งนี้เป็นทะเลสาบสีแดง ทะเลสาบแห่งนี้มันขึ้นอยู่กับว่าช่วงเวลาของปีนะครับ มันจะถูกเรียกว่าทะเลสาบแห่งไฟ เพราะมันเป็นสีแดงเนื่องจากการเพาะพันธุ์ของจุลินทรีย์ ทะเลสาบแห่งนี้เป็นสถานที่ที่น่ากลัวและอันตรายนะครับ ที่สัตว์นั้นกลายเป็นหินทะเลสาบแห่งนี้มีคุณภาพน้ำเป็นด่างสูง และโดยทั่วไปมีภาพลักษณ์เป็นน้ำจืดนะครับ แต่เป็นทะเลสาบที่เป็นน้ำเค็มมีเกลือเป็นส่วนประกอบและความเข้มข้นก็สูงผิดปกติเช่นกัน สิ่งมีชีวิตอื่นนั้นนอกจากจะปรับตัวเข้าได้เท่านั้นนะครับ ถึงจะอาศัยอยู่ได้และก็ไม่อนุญาตให้ประชาชนหรือคนนะครับเข้าไปอยู่นะครับ เพราะมันจะได้รับอันตราย และถ้ามนุษย์เข้าไปในทะเลสาบnatronแห่งนี้นะครับ ความเข้มข้นของเกลือ และความเป็นด่างที่รุนแรงจะทำให้ผิวหนังของพวกเรานะครับ แสบร้อนนะครับ หรือถ้าเข้าตานี่ตาก็สามารถบอดกันได้เลย ระดับความเสี่ยงของสถานที่แห่งนี้อยู่กันที่ 4 ดาวนะครับ 4 ดาวนั้นก็คือ หมายถึงว่าถ้าคุณไม่เตรียมตัวไปคุณเกิดอาจจะอันตรายถึงแก่ชีวิตก็เป็นได้ เกาะสวรรค์แห่งงู เกาะงูนั่นเอง เราอาจจะเห็นสถานที่ที่มีงูเยอะๆอยู่แล้วมามากมายในโลกนี้นะครับ แต่เกาะนี้ก็คือเกาะหนึ่งเหมือนกันนะครับที่มีงูเยอะกันว่ากันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเกาะนี้ก็คือเกาะงูนั่นเอง เกาะงูนี้นะครับอยู่ที่ประเทศบราซิลนะครับนอกชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศบราซิลนั่นเองนะครับ เกาะร้างแห่งนี้นะครับอยู่ห่างจากเซาเปาโลนะครับประเทศบราซิลนั้นประมาณ 33 กิโลเมตรนะครับเกาะนี้เป็นเกาะสวรรค์ของงูก็ว่ากันได้นะครับ เขาว่ากันว่านะครับมีงู 1-5 ตัวต่อตารางเมตรทีเดียวในเกาะนี้นะครับ เกาะนี้ก็เป็นอีกเกาะหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากรัฐบาลให้ประชาชนนั้นไปอยู่อาศัยนะครับเนื่องจากได้รับอันตรายเป็นอย่างมากนะครับ ใครที่จะไปท่องเที่ยวในเกาะนี้นะครับ อย่าคิดจะหวังที่จะไปนะครับ เพราะอันตรายเลยนะครับ ระดับความเสี่ยงของประเทศนี้เขาให้อยู่ที่ 5 ดาวกันเลยทีเดียวนะครับ ระดับความเสี่ยง 5 ดาวในที่นี้ก็หมายถึงที่ว่านะครับ 5 ดาวนั่นคือไปแบบแล้วก็เสียชีวิตทันทีนะครับ ทะเลทรายดานาคิวได้รับการบันทึกใน Guinness Book นะครับ of World Record นะครับเป็นสถานที่ที่มีอากาศร้อนที่สุดที่มนุษย์อาศัยอยู่นอกจากอากาศที่ร้อนแล้ว ยังมีภูเขาไฟที่ปะทุอยู่หลายแห่งใจกลางนะครับ ซึ่งก่อให้เกิดไฮโดรเจนซัลเฟอร์ไฟกำมะถันทำให้เป็นทะเลทรายที่อันตราย และต้องใช้หน้ากากป้องกันแก๊สพิษเป็นอย่างดีนะครับ แต่สำหรับอันตรายขนาดไหนนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับยังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะไปเที่ยวชม เพราะเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นและแปลกตากันได้เลยนะครับสำหรับระดับความเสี่ยงในที่นี้นะครับเขาให้อยู่ที่ 3 ดาวนะครับ 3 ดาวนี่ก็คือไปเที่ยวได้นะครับ เตรียมความพร้อมให้ดีก็ไม่เกิดอันตรายนะครับ ฟ้าร้องไม่หยุดทะเลสาบมาลาโกโบนะครับ ฟ้าร้องไม่หยุดนี้นะครับ ฟ้าไม่เคยถล่มที่เดิมซ้ำสองนะครับวลีนี้ใช้เป็นวลีปลอบใจผู้ที่มีปัญหานะครับ ฟังดูก็ไม่เข้าท่านะครับ ในทะเลสาบมาลาโกโบนี้นะครับเป็นสถานที่ที่อันตรายที่สุดในโลกนะครับ โดยมีฟ้าผ่านั้นประมาณ 3,600 ครั้งต่อชั่วโมงนะครับ และ 28 ครั้งนะครับต่อนาทีแน่นอนว่าในอดีตนั้นเคยมีผู้เสียชีวิตมาแล้วนะครับ ในประวัติศาสตร์ของเวเนซุเอลานั้นนะครับกล่าวกันว่าฟ้าร้องครั้งนี้นะครับ สามารถตรวจจับและการป้องกันการโจมตีตอนกลางคืนของข้าศึกได้ถึง 2 ครั้งนะครับ เนื่องจากแสงของสายฟ้าส่องสว่างนะครับ โดยรอบๆนั้นทำให้เห็นข้าศึกเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับใครที่จะไปเที่ยวนั้นต้องระวังกันให้ดีนะครับ ระดับความเสี่ยงนั้นอยู่ที่ 4 ดาวกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าไม่เตรียมตัวให้พร้อมนั้น คุณอาจจะโดนฟ้าผ่าตายก็เป็นได้ ไฟนรกที่ไม่มีวันมอดดับนะครับ ประตูนรก หลุมยุบกลางพื้นที่ทะเลทรายอันว่างเปล่า และฉากการเผาไหม้แบบกึ่งถาวรเหมาะสมนี้ครับ ชื่อประตูนรกนั่นเองนะครับ สถานที่แห่งนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยธรรมชาตินะครับ แต่ถูกสร้างขึ้นจากผลการสำรวจถ้ำนะครับ และเกิดอุบัติเหตุในระหว่างตรวจสอบนั้นนะครับ นักธรณีวิทยานอกจากนี้ยังปล่อยก๊าซธรรมชาติออกมาจากหลุมขนาดใหญ่นะครับ ทางนักวิทยาจึงต้องจุดไฟเผาเพื่อลดการกระจายของก๊าซพิษนั่นเองทำให้ไฟนรกนี้ไม่มีวันมอดดับพิษแห่งนี้นะครับมีการเผาไหม้ที่ชัดเจนและมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ จนไม่กล้าที่จะเข้าไปใกล้กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปนั้นเขาจะมีไกด์พาเข้าไปนะครับ ซึ่งเป็นอันตรายนะครับ แต่ทีนี้ในที่นี้นะครับ ระดับความเสี่ยงนั้นก็อยู่ให้ 2 ดาวนะครับ สามารถไปเที่ยวชมได้นะครับ โดยต้องมีไกด์พาเข้าไปนะครับ ซึ่งอันตรายนี้ถ้าเราเตรียมตัวดีก็ไม่เป็นอันตรายต่อพวกเรานะครับ ถนนที่อันตรายที่สุดในโลก ถนนยุงกัสถนนบนภูเขายาว 80 กิโลเมตร ที่ทอดตัวจากเมืองหลวงของโบลิเวียนะครับ ไปยังภูมิภาคยุงกัสตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ไม่มีอะไรป้องกันการตกนะครับ ว่ากันว่าไม่มีราวสะพานนะครับ ไม่มีราวให้กั้นเลยถนนสายนี้ช่างบนหน้าผานะครับ นอกจากนี้ความกว้างถนนยังกว้างพอให้รถแค่คันคันเดียววิ่งผ่านไปได้ละครับ แล้วก็เป็นถนนที่อันตรายที่สุดในโลกนะครับ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าถนนมรณะนั่นเองนะครับ โดยมีความกว้างเพียง 3 เมตรในที่แค บซึ่งใน1ปีนั้นนะครับจะมีผู้เสียชีวิตประมาณ100 คนกันเลยทีเดียวถึงใครชอบความท้าทายนั้นก็ไปที่ถนนนี้ได้นะครับระดับความเสี่ยงของถนนนี้ให้อยู่ที่4ดาวนะครับ4ดาวก็คือถ้าคุณเตรียมตัวไม่ดีคุณอาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ดินแดนอันลึกลับสามเหลี่ยม阿拉สกาสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานะมักถูกนำไปเสนอในรายการเกี่ยวกับปรากฏการณ์อาถรรพ์และมีชื่อเสียงที่สุดนะครับ ในฐานะที่เป็นทะเลลึกลับและน่าขนลุกหากสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั้นเป็นพื้นที่ลับของทะเลแล้วนะครับสามเหลี่ยม阿拉สกาก็เป็นพื้นที่ลึกลับที่เรียกว่าเบอร์มิวดาของแผ่นดินกันเลยทีเดียวจนถึงขณะนี้นะครับมีผู้สูญหายไปแล้ว 16,000 คนนะครับซึ่งเท่ากับ 5 คนจากทุกๆ 1,000 คนที่มาที่นี่นี่คือสถานที่ที่อันตรายนะครับแสดงให้เห็นว่าจำนวนผู้สูญหายนั้นผิดปกติเป็น2เท่ากันจริงๆนะครับในอเมริกาสถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับและ阿拉สกานั่นเองระดับความเสี่ยงนั้น5ดาวกันเลยทีเดียวนะครับใครมาที่นี่ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยนะครับว่าคุณอาจจะไม่ได้กลับออกไปเจอลูกเมียเจอครอบครัวกันแน่นอนที่ปนเปื้อนแบคทีเรียสถานที่แห่งนี้นะครับเคยเป็นที่ตั้งของห้องปฏิบัติการทดลองอาวุธชีวภาพขนาดใหญ่ที่สร้างโดยสหภาพโซเวียตนั่นเองดำเนินการเป็นเวลานานตั้งแต่ทศวรรษที่ 1930 ถึงทศวรรษที่ 1992 ศึกษาเรื่องแบคทีเรียมากว่า 40 ชนิดรวมทั้งโรคแอนแทรกและโรคไข้ทรพิษนี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหานอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าอีกว่าเมื่อบุคคลของโซเวียตถอนตัวออกจากโรงงานนะครับแบคทีเรียแห่งนี้นะที่เป็นอันตรายและถูกฝังซ่อนไว้ใต้ดินนั่นเองนะครับเพราะกลัวสายตาของประชาคมโลกนั้นจะมาว่าประเทศของตัวเองนั่นสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่ประเทศอุซเบกิสถานนะครับระดับความเสี่ยงนั้นนะครับให้5ดาวกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับความเสี่ยง5ดาวนั้นคือใครเข้าไปแล้วไม่สามารถที่จะมีชีวิตออกมาได้หรือมีชีวิตออกมาก็ต้องเจ็บปวดจนถึงอันตรายถึงแก่ชีวิตนั่นเอง ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นและก็กดไลค์และก็กดติดตามและอย่าลืมพลาดวิดีโอใน EP ต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ